ตอนนั้นที่มีข่าวเรื่องแบบผู้ปกครองที่โรงเรียนตบกันอะไรอย่างเงี้ยโรงเรียนลูกแล้วคนก็แบบเหมือนกับว่าไป
คนก็ชี้เป้าโยงมาที่พี่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
ชี้เป้าว่าเป็นหนิงอะไรอย่างเงี้ยยังไงเอ่ย
ขอยืนยันว่าไม่ใช่หนิงแน่นอน เพราะว่าวันนั้นน่ะหนิงไม่ได้ไปโรงเรียนลูกค่ะหนิงไปซื้อดอกไม้เอาไปให้พี่ธัญญาวันเกิด แล้วก็ไม่ได้อยู่ในที่เกิดเหตุด้วย แต่อันนี้สิ่งที่หนิงทราบมาทีหลังนะคะ ตามความเข้าใจของหนิงอ่ะหนิงไม่เกี่ยวกับหนิงไทม์ไลน์หนิงอ่ะชัดเจน แล้วหนิงก็มีพยานหลักฐานในที่ที่หนิงอยู่อ่ะเรียกว่าชัดเจนแล้วหนิงก็ไม่ได้ซีเรียสกับข่าวนี้ แต่แค่แบบ
งง
ว่าแบบ
หวยมาออกที่เรา
มันเหมือนความรู้สึกมันเหมือนแบบ ฉันทำอะไรคือเอาว่าอยู่เฉยๆ หายใจยังผิดเลยเหรอแค่นั้นอ่ะ
อ่า
พี่หนิงงงไหมว่า
น้อยใจน้อยใจเหรอแม่หรือไม่ใช่
มันเหมือนแบบเฮ้ยทำไมหายใจยังผิดเลยเหรออะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันก็แค่นั้นแล้วพอเดี๋ยวแต่เดี๋ยวนี้มันไม่ค่อยจมอยู่กับเรื่องยาวอ่ะพอมันผ่านไป ก็ ผ่านไปแล้วอะไรอย่างเงี้ย
คนอาจจะมองทำไมทุกคนถึงมองว่าแบบ
พุ่งเป้ามาที่
ถ้าตบตีต้องเป็นพี่หนิงอะไรอย่างเงี้ยเออมัน
พุ่งเป้ามาที่หนิงอะไรอย่างเงี้ย
หนิงก็ไม่ได้เล่นละครตัวร้ายมานานแล้วนะ
คนอินนานไง
แปลว่าคนยังจำอยู่
อื
เออ
ค่ะนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่หนิงแน่นอน
ม
แต่ก็
จากเรื่องนี้ส่งผลกระทบอะไรกับชีวิตช่วงนั้นไหมครับพี่
คือวันที่หนิงตัดสินใจโพสต์อ่ะมันจะมีเรื่องมีราวเยอะแยะคือพอหนิงตัดสินใจโพสต์ว่ามันไม่ใช่หนิงนะเพราะว่าเดี๋ยวนี้คนเราต้องยอมรับว่าเวลาอ่านข่าวอ่ะอ่านแค่พาดหัวพออ่านพาดหัวเนี่ยมันกลายเป็นว่าหนิงอ่ะถูกกล่าวหาแค่จากพาดหัวเท่านั้นเองแต่อันเนี้ยหนิงบอกว่าหนิงไม่ได้ตำหนิพี่ๆหรือว่าอะไรนะแต่หนิงเข้าใจอยู่แล้วว่าข่าวอ่ะมันต้องเขียนพาดหัว เรียกแขกหน่อย
ไม่ได้ตำหนิ
ไม่ได้ตำหนิจริงๆคือหนิงไม่ว่าอะไรเลยคือไม่
เข้าใจกลยุทธ์เข้าใจ
เข้าใจกลยุทธ์
คือหนิง
กลยุทธ์
เข้าใจกันเลย
เพราะว่าถ้าสมมติหนิงทำการตลาดอ่ะหนิงก็รู้ว่ากลยุทธ์ในการใช้สื่อมันเป็นยังไงแต่แค่ว่าบางทีอ่ะคนอ่านข่าวอ่ะ
อ่านแค่นั้นจริง
อ่านแค่นั้นจริงๆหรือพูดตรงตอนนี้มันไม่ใช่ข่าวแค่วงการบ้านเราอ่ะที่ใช้พาดหัวแบบนี้เอาว่าจะเป็นวงการแฟชั่นวงการการเมืองวงการแม้กระทั่งวงการการศึกษาทุกอย่างเดี๋ยวนี้พาดหัวเรียกให้คนเข้าไปอ่าน
บันเทิง
หนิงอยากจะบอกว่าพาดหัวแบบเนี้ยเขาอ่ะอยากให้คนเขาไปอ่านฉะนั้นเราต้องไปอ่าน
อ่า อ่า
เราต้องไปดูแค่พาดหัว
อ่า
มีผลกระทบกับน้องนิรินไหม
แต่เหมือน
กับนิลินใช่ไหมกับนิลินหนิงสำหรับนิลินตอนนี้เขาชิลมากหลังจากที่เขาผ่านกลไกที่เขาแก้ปัญหาในชีวิตเขาแล้วเขาก็ก้าวผ่านได้ เขาเป็นคนกลับมาบอกแม่ว่าแม่ซีเรียสอะไรอะไรเงี้ย
แล้วมี feedback จากทางโรงเรียนที่มาถึงตัวพี่หนิงไหมครับว่าแบบขอโทษหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยหรือรับ
ขอโทษอะไรอย่างเงี้ยที่มี
มีมาถาม
ผิดชอบหรืออะไร
แบบการกล่าวหาถึง
มีมาอะไรบ้างไหม
feedback จากทางโรงเรียนที่มาถึงหนิงใช่ป่ะคะมันเป็น feedback ที่บอกว่าให้หนิงอ่ะ ลบข้อความ
ที่โพสต์เหรอ
ที่โพสต์ได้ไหมเพราะว่ากลายเป็นว่าเดี๋ยวคนจะ
มองไม่
ไปมองโรงเรียนไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยซึ่งในมุมของโรงเรียนหนิงก็เข้าใจ ในมุมของเขาเพราะหนิงเชื่อว่าคนเราเวลาเรา ในมุมของหนิงหนิงโพสต์เพราะว่าหนิงแก้ไม่ใช่เรียกว่าแก้สิหนิงชี้แจงตัวหนิงว่าหนิงไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
อ่า
ในมุมของโรงเรียนโรงเรียนเขาก็จะมองว่าเอ๊ะเดี๋ยวมันจะกลายเป็นว่ายิ่งพุ่งเป้าไปที่โรงเรียนหรือเปล่าว่าเกิดเรื่องราวอะไรแบบนี้ขึ้นในโรงเรียนอะไรเงี้ยคือมัน
มองคนละมุม
แต่ละมุมมีเหตุผลของแต่ละมุมอยู่แล้วซึ่งพอบอกมาหนิงก็ลบให้ในสิ่งที่ต้องการก็คือเขาต้องการให้หนิงเอาแฮชแท็กกับเอาแท็กอะออก
อ่า
หนิงก็บอกอ่ะโอเคคือขอมาหนิงก็ทำให้
เขาไม่ขอให้ปิดเพจตรงนั้นเหรอครับเพจ gossip โรงเรียนอะไรตรงนั้นเขาไม่ขอ
คนที่เปิดประเด็น
เขาไม่
เพจเมาส์โรงเรียนอันนี้เป็นเพจเมาส์โรงเรียนเหรอ
คนที่เปิดประเด็น
ไม่ปิดเหรอครับ
อ่ะ
เพจเมาส์
เออดูว่า
เออ
เออ
คือไม่รู้
วันนั้นหนิงไม่ได้คิดลึกไปขนาดนั้นไงว่าจริงๆไปคุยกับเพจที่เขาเมาส์ดีกว่ามาคุยกับ
เพจโรงเรียนเพจ
ตัวหนิงทำไม เพราะหนิงคือคนโดนเขาเรียกโดนกระทำไปด้วยอะค่ะ
แต่เหมือนพี่จินก็ออกมาโพสต์
พี่จิ๊กออกมาปกป้อง
ปกป้อง
ปกป้อง
ด้วย
เหมือนกันยืนยันให้
เหมือนกัน
ในมุมนั้นก็ต้องขอบคุณเขาในมุมที่เขาออกมายืนยันให้เพราะว่าจริงๆวันจริงๆโดยปกติหน้าที่รับส่งลูกมันเป็นหน้าที่หนิงอยู่แล้ว
เออ เออ อืม อืม
คือเรียกว่า full time อยู่แล้วแต่ว่าณวันนั้นน่ะหนิงอาจจะต้องไปงานวันเกิดพี่ย่าหนิงก็เลยกวนว่า
อ่า
ให้พี่จินไปรับ
ช่วยไปรับลูกให้หน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ซึ่งเขาก็ไปรับลูกให้
อืม
แล้วเขาก็อยู่ในเขาก็เห็นในเหตุการณ์ว่าเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
โอเค
เขาก็ยืนยัน
ก็คือ
ค่ะ
ให้เป็นพยาน
เป็นพยานว่า
มีพยานบุคคล
ปาก
ใช่
ใช่
เอก
คือสุดท้ายนะห
ปากเอก
มันไม่ใช่อยู่แล้ว
นิงว่านะ สุดท้ายนะหนิงว่าเรื่องราวแบบเนี้ยสมมุติถ้ามันเกิดอะไรขึ้นจริงๆอ่ะหนิงว่ากล้องวงจรปิดอ่ะคือหลัก
สรุปใครจริง
เออ
ฐานที่ดีที่สุดว่าไม่ใช่หนิง
อ่า
อืม
ค่ะ
ซึ่งตอนนี้จบเรียบร้อยเนาะทุกอย่างเรื่องนี้
จบเรียบร้อยเรื่องในโรงเรียน
ถ้าถามเรื่องนี้จบเรียบร้อยไหมก็ณวันนี้หนิงว่าจบเรียบร้อยเพราะว่า คนที่โดนต้องใช้คำนี้อันนี้เล่าได้ใช่
เราได้ค่ะ
เขาหนูแม่หนูก็
ฟังได้
เหรอ
เราได้เพราะเราเป็น gossip
ไม่รู้หนูไม่รู้หนูไม่รู้
เราเป็น gossip โรงเรียนไง
แม่ว่าไงแม่ว่าไง
ไม่คือ
หนูไม่รู้จะเล่าอะไร
หนิงว่าในมุม
gossip โรงเรียน
ในมุมเรื่องเนี้ยมันก็จบลงด้วยดีแล้วล่ะเพราะว่าคนที
เกี่ยวข้อง
่โดนเขาเรียกว่าอะไรโดน
พาดพิงอ่า
ตบอะค่ะอ่ะเขาก็ออกจากโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้ว
อ๋อโดนตบ
อ๋อ
อ๋อ
อ่าฮะ คือออกจากโรงเรียนไปเรียบร้อยแล้วซึ่งเหตุการณ์คือเอางี้ในส่วนของหนิงขอพูดคำนี้ดีกว่าว่าเหตุการณ์หลายๆเหตุการณ์อ่ะบางครั้งเราอย่ามองว่าคนกระทำคือคนผิดเสมอ
อืม อืม
เหตุผลของการกระทำเขากระทำเพราะอะไรหนิงว่ามันมีแต่ถามว่าการกระทำในสิ่งตรงนี้เนี่ย ในโรงเรียนที่เป็นโรงเรียนอ่ะไม่ควรที่จะใช้ในเรื่องของความรุนแรง
อืม
แต่สถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงมันไม่ได้เกิดขึ้นในโรงเรียนมันเกิดขึ้นตรงที่จอดรถซึ่งมันไม่ได้อยู่ในโรงเรียน
บริเวณ
นั่นนะคะหนิงก็เล่าได้แค่นี้
ก็ถือว่าจบละเรื่องนี้
จบละ
ใช่แล้วก็สุดท้ายแล้วอะ
โอเค อืม
เวลามันมีเรื่องอะไรขึ้นมาหลายๆเรื่องอะ มองแบบเหตุและผลลึกๆๆๆๆลงไปในอีกเรื่องราวเยอะๆอะว่าจริงๆแล้วมันคงมีเหตุและผล
มากกว่านั้น
ของเรื่องราวนั้นว่ามันเกิดอะไรขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
และอย่ามองเป็นตัวพี่หนิงนะคะใช่ไหมคะ
<laughs>
และอย่ามองตัวพี่หนิงเป็นหลัก
เราเลิกชี้เป้าหนิง
แล้วก็อย่าชี้เป้าหนิงเลย <laughs> หนิงก็พยายามหนิงก็ไม่ใช่คนหนิงพูดอย่างนี้หนิงอ่ะไม่ใช่คนดีนะ ก็พูดตรงว่าไม่ใช่คนดีแต่ก็พยายามที่ จะเข้าใจแล้วก็พยายามที่ จะปรับปรุงตัวเองอ่ะในทุกๆวันอยู่แล้วเพราะว่า สิ่งที่เราพยายามเข้าใจและปรับปรุงในหลายๆเรื่องเนี่ยเพราะเราอ่ะต้องเอามาสอนลูกเราไง แล้วการสอนเด็กทุกวันเนี่ย มันต้องสอนด้วยพฤติกรรมและการกระทำของเราเราจะไม่สอนลูกด้วยคำพูดเราก็ถึงพยายามแบบ
ปรับตัวเอง
ก็ปรับตัวเองก็ไม่ใช่คนดีแต่ก็พยายามจะเป็นคนที่ดีขึ้นในเวอร์ชั่นเรื่อยๆอะค่ะ
อีกเรื่องนึงเรื่องครีมที่เพิ่งไปออกรายการกันมาใช่หลายๆคนก็แบบ
ครีม ดี
ประทับใจเนาะภาพนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือจริงๆในส่วนเรื่องของน้องครีมอ่ะมันมีเรื่องแบบไม่เข้าใจกันซึ่งต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องของหนิงกับของครีมโดยตรงที่เราสองคนทะเลาะกันด้วยเรื่องอะไรมันเป็นเรื่องที่ เป็นเรื่องเกี่ยวกับบุคคลที่สามคนอื่นซึ่งมันไม่ใช่เรื่องเราโดยตรงสองคน แล้วพอเราทำผิด แปลว่า เราควรจะขอโทษ แล้วเราก็พยายามที่จะติดต่อน้องขอโทษน้องมาตลอดระยะเวลาที่มันเกิดขึ้นแต่ว่ามันอาจจะต้องรอความพร้อมอ่ะมันก็ด้วยความที่แบบ น้องก็อาจจะเสียใจไม่ใช่อาจอะเสียใจเลย
อืม
เราผิดเราก็ต้องขอโทษถูกปะ จริงๆหนิงดีกันตั้งแต่ หนิงว่ามี2 ปีอะก่อนหน้าที่มันจะเป็นข่าวอีก แต่ว่าพอดีวันนั้นมันเป็นคนน้องมารายการมันเลยเป็นเรื่องราวที่ทำให้เรา
อืม เลยมานั่งเล่า
ได้พูดเล่าผ่านสื่อวันนั้นซึ่งรายการอ่ะเขาต้องการในมุมที่ว่าจริงๆคนเรา มันผิดพลาดกันได้แต่ความผิดพลาดถ้ามันถูกได้รับการแก้ไขมันก็ดีที่เขาอยากจะสื่อออกไปค่ะ
ระยะเวลาที่ไม่เข้าใจกันนี่ประมาณหลักกี่ปีอะคะ
โอ้โหหนิงว่าน่าจะมี5 ปี5 ปีเหมือนกันแต่ว่า หลังจากผ่านเรื่องผ่านราวนี่ก็โทรหาเป็นพักๆแต่น้องก็ไม่ได้รับอะไรอย่างเงี้ย แล้วพอวันหนึ่งเขารับก็อย่างที่เขาเล่าในรายการแหละหนิงก็บอกว่ารับสายได้แล้วเหรออะไรอย่างเงี้ยก็คือทุกอย่างมันก็คือเหมือนเดิมเพราะว่ามันไม่ใช่เรื่องราวที่เราสองคนไม่เข้าใจกันแล้วทะเลาะกันเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบเราผิดใจกันเพราะว่า
มันปลดล็อกแล้วไหมตอนเนี้ย อ่า คนอื่น
คนอื่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนนี้มันเลยปลดล็อกทั้งสองคนเลยใช่ไหมคะความรู้สึกเหมือนปลดล็อกแล้ว
มัน หนิงว่า มันก็ปลดล็อกมา2 ปีแล้วอะค่ะคือมันไม่มีเรื่องแต่เพียงแต่ว่าเราอะไม่ได้ออกงานด้วยกันไม่ได้เจอกันในเรื่องในภาพของสื่ออะไรเงี้ยแต่บังเอิญว่าวันนั้นเราไปเจอกันก็คือ
ออกมาเคลียร์กัน
งานแต่งงานวุ้นซึ่งจริงๆอ่ะครีมเขารอเราตั้งแต่งานแต่งงานเมพิชนาซึ่งงานแต่งงานเมพิชนาเมื่อปีที่แล้วเราก็
อ่า
admit เดี้ยงอยู่โรงพยาบาลใช่ไหมก็เพิ่งได้แบบว่าออกงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วความพี่หนิงเลยกลายเป็นเหมือนตัวแทนเล็กๆของความสัมพันธ์ของเพื่อนเหมือนมี
ยังมี
ที่ต่อติดกันได้เออ
ข้อคิด ข้อคิดที่ดูตัวพี่หนิงได้หลายมุมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
คือหนิงว่าในตัวมุมหนิงเองนะถ้าเวลาเราทะเลาะกันอะ เวลาเรามีปัญหากันทุกเรื่องไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเป็นแฟนเป็นความสัมพันธ์แบบใดก็แล้วแต่ เราอะมักจะเข้าข้างตัวเองอยู่แล้วมนุษย์ว่าเราถูก
อืม
แต่เราต้องพยายามมองตัวเองว่าจริงๆแล้วเราถูกจริงหรือแค่เราต้องการเป็นคนถูก
อืม
แต่ถ้าเรารู้ว่าเราผิดอะมันง่ายนิดเดียวเลยกับเพื่อนอะแค่ขอโทษแล้วทุกอย่างมันจะไม่มีอะไร
อืม
หลายหลายครั้งก็เลยจบสวยเหมือนว่าลงเอยด้วยดีอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้ตอน
ใช่นี่คือจริงๆมันก็คือหนิงผิดอะ
เออ
หนิงผิดหนิงก็ยอมรับว่าหนิงผิดแล้วพอยอมรับว่าผิดแล้วมันก็ไม่มีอะไรที่จะต้องแบบเปลี่ยนจากคำว่าผิดแล้วเราก็แก้ไขในสิ่งที่เราผิดแค่นั้นเอง
อืม
แต่ก็เป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนเหมือนกันนะหมายความว่าในเรื่องของการให้อภัยการมิตรภาพที่รักษากันไว้อะไร
มิตรภาพ
คือเอาจริงๆนะทุกวันนี้นะเราไม่รู้หรอกว่าพรุ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นสังเกตป่ะปีเนี้ยมันมีเรื่องราวช็อก
อย่างเงี้ยค่ะ
cinema อะไรเกิดขึ้นกับพวกเราเยอะแยะมากมายแล้วถ้าเราพรุ่งนี้มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเราบอกว่ารู้งี้ทำแบบนี้ดีกว่า ดีกว่า
ยังมีอะไรที่แบบว่า เผื่อมีใครที่เราอยาก ปลดล็อกอีกไหม
สำหรับหนิงแล้วเหรอสำหรับหนิงหนิงหมดแล้ว
อะไรล่ะแบบ เอาหลายๆ
อ๋อ
สำหรับหนิงความรู้สึกหนิงคือหนิง
คน
เออ
หมดแล้วจริงๆหนิงรู้สึกว่าชีวิตหนิงวันเนี้ย
เออ
มันค่อนข้างจะ happy มีความสุขแล้วลงตัวแล้วมันเหมือนปีเนี้ยโดยเฉพาะปีเนี้ยต้นปีมามันเหมือน
เออ
energy ทุกอย่างความเป็นหนิงปณิตาคนเดิมอ่ะมันกลับมาแล้วแต่ไม่เป็นคนเดิมในเวอร์ชั่นแบบ
เออ
เวอร์ชั่นใจร้อนอ่ะแล้วมันก็มี energy ที่จะมีโปรเจกต์ที่จะทำมี ต่อยอดทำธุรกิจต่อยอดทำงานแล้วมันเป็น2025ที่มัน ปีชงด้วยนะปีเนี้ยแต่มันเหมือนมันชงเรื่องดีๆเข้ามา ขอหนิงบ้างเถอะหนิงทุกข์มาหลายปีแล้ว
เออ
ขอเป็นปีดีๆ
เออ
แต่ปี
อีก part
บ้าง
นี้ก็คือพี่หนิงแข็งแรงพร้อมดู
หนึ่ง
อ่า
แข็งแรงขึ้นจากปีที่เราเยอะมากเลย
อ่า
แข็งแรงขึ้นในเรื่องของใจหนิงว่าหนิงแข็งแรงขึ้นเยอะมากกับกว่าปีที่แล้วแล้วก็คิดว่ามันก็น่าจะดีขึ้นเรื่อยๆค่ะ
อ่า
แต่ปีที่แล้วก็ให้อะไรกับเราเยอะมาก
อ่า
โหปีที่แล้วนี่แบบ
หนัก
หนิงว่า
อืม
2-3 ปี3 ปีที่ผ่านมาเป็นปีที่
หนัก
หนักสุดกับหนิงเลยอะหนักแบบหนักหนักโคตรหนักอย่างเงี้ย
เป้าหมายปีนี้อยากทำอะไรคะแม่
เป้าหมายปีนี้หูทำเยอะมาก
อืม
อยากกลับมาทำน่าจะมีแรงกลับมาทำงานในวงการ
เออ
เป็นเบื้องหลังส่วนหนึ่งเป้าหมายมีอยากทำแล้วก็ละครแล้วก็เรื่องของงานพรีเซนเตอร์เรื่องของธุรกิจก็จะมีตัวใหม่ๆออกมาอีกแล้วก็แต่สุดท้ายทั้งหมด เป้าหมายสำคัญที่สุดคืออยากเห็นลูกมีความสุข
อืม
ที่ทำทุกอย่างเนี่ยไม่ว่าจะใน way ไหนก็แล้วแต่ วันเนี้ย ทำเพราะว่า เพื่อเด็กหญิงปณิลินคนเดียวเท่านั้นเลย
แต่ตอน
ขนาดเรามีความสุขที่แบบสมมุติเวลาเราไปกินอาหารแล้วเรามีความสุขแล้วลูกอยากให้เรากินอ่ะทั้งที่เราเป็นคนไม่ชอบกินเพราะกลัวอ้วนอ่ะ เรายังต้องกินเลยเพราะว่านั่นคือความสุขลูก
พี่ลินเปลี่ยนชีวิตหนิงไปเลยทุกเรื่องเลยใช่ไหมคะมี
หนิงตอน
นิลิน
ผลกับการ
มาก
ความเป็นหนิงเลย
มากหนิงบอกแล้วว่าถ้าจะสอนลูกให้ลูกแบบเข้าใจเราอ่ะ เราต้องเป็นตัวอย่างที่ดีให้เขาก่อน
อืม
แต่ก็ไม่รู้นะอนาคตจะเกิดอะไรขึ้นนะ
อ่ะ
อ่า
แต่ว่าพยายามจะมีสติในทุกๆวัน
ถามลูกเด็กโตบ้างน้องมุกน้องเข้มตอนนี้บิน
อ่าน้องมุก
เออ
กันออกมาหมดแล้ว
บินเอามาแบบว่ายกย้าย
เออ
พี่หนิง
แล้วแม่ยังไง
ในฐานะคุณแม่ผูตัดสายสะดือแม่จะแบบ
แม่น้ำตาซึมไหม
support กันยังไงต่อไป
ทำไมถึงคิดว่าหนิงจะน้ำตาซึมล่ะ
เอาแม่ต้องแม่มาลูกสาวแม่
ก็จริง
ลูกชายลูกสาวไปเติบโต
ไปเติบโต
ๆเราต้องดีใจใน part ของการที่เขาไปเจริญเติบโตเพราะสุดท้ายจริงๆพวกเราก็จะอัปเดตเรื่องกันเรื่อยๆอยู่แล้วก็ไม่ได้ทิ้งกันอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องรอดูรอติดตามว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆหรือว่ามีอะไรที่แบบ เดินไปเจริญเติบโตแน่นอนที่สุดมันย่อมเป็นเรื่องที่ดีอยู่แล้วแล้วหนิงก็จะบอกไว้เสมอว่าฉันแก่ฉันก็ไม่มีใครนะฉันมีแค่นิรินทร์คนเดียวเธออย่าทิ้งฉันนะดูแลฉันด้วยนะ
ค่ะจริงๆในโปรเจกต์ปีนี้พี่หนิงมีเห็นภาพเขาทั้งคู่ในโปรเจกต์เราบ้างไหมครับ
เออ
อ่ะยิ้ม
อ่ายิ้มแสดงว่ามี
ไม่รู้
เออ
ในภาพของเด็กสองคนนี้ในหัวมันต้องมีตลอดเวลาอยู่แล้วแต่แค่มันจะออกมาเป็นรูปแบบไหนนึกออกมาแต่ว่า
อ่า
อยากแต่ไม่รู้ว่าเป็นไปได้หรือเปล่าแค่นั้น
เขาได้มาปรึกษาเราไหมครับพี่หนิงครับก่อนที่แบบว่าจะตัดสินใจ
ถามว่าได้คุยไหมก็มีโอกาสได้คุยหลายๆเรื่องแต่ท้ายที่สุดแล้วในทุกการตัดสินใจอะค่ะเขาโตแล้วเขาต้องตัดสินใจแล้วเขาก็ต้องเลือกสิ่งที่เขาจะต้องเดินไปเองข้างหน้าว่ายังไงเราได้แค่บอกว่าถ้าไปซ้ายอาจจะเกิด1 2 3แบบนี้ขวา1
อ่า
2 3แบบนี้
อืม
เลือกแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไอ้1 2 3ที่เราบอกอะ มันจะเป็นตามเราก็ต้องเอาตัวเขาเองอะ
ไปพิสูจน์
ด้วยอะ
แสดงว่าเราจริงๆเรามีโปรเจกต์ให้เขาแล้วล่ะ <laughs> มีไหม
ไม่คือในหัวเราต้องมีมองอยู่
เออ
ไม่คิด
แล้ว
ค่ะเออ
ในหัวไม่คิดใช่ไหมแม่
ในหัวมันต้องคิดแต่มันทำได้หรือไม่ได้อะอันนั้นอะ
เออ เรื่องหนึ่ง
อีกเรื่องนึงค่ะ
แต่เชื่อว่าเด็กสองคนนี้มีของที่จะแบบว่าใช้
และ
เสิร์ฟ
เติบโตได้แน่นอนใช่ไหมพี่
เห็นไหมพี่พูดดีจังเลยอ่ะเห็นไหมหนิงก็ไม่พูดเองไงเพราะถ้าหนิงพูดเองมันก็เป็นคำพูดเราไปอวย
อ่าเห็นล่ะ เออ อ่าลูก
ลูก
ลูกๆเราเห็นไหม
เรา
แต่เราใกล้ชิดไงเราก็แบบเราอาจจะแบบว่าเทรน
เราอาจจะมองเห็นอะไร
มองเห็นลึกกว่าคน
ได้นิดนึง
ตัวเขาอะไรอย่างเงี้ย
อื่นอย่างนี้
อะไรอย่างเงี้ย
หนิงว่าเขาเป็นคนที่เป็นสองคนที่เขามีเคมีสาธารณะเขาไปอยู่กับใครมันก็ได้กลับมาอยู่ด้วยกันมันก็ดี
มันก็ได้เออ
แล้วเขาก็เป็น buddy ที่ดีต่อกันมากอะค่ะ
แต่ตอนนี้ลูกสาวมีข่าวกับ หนุ่มๆอยู่หนึ่งคนไฮโซสุดหล่อยังไงคะคุณแม่รู้ไหมเนี่ย
นี่ หรอจริงหรอ ก็ตามข่าวค่ะเอ้ยไม่ใช่ตามข่าวไม่ได้แบบไม่ใช่เดี๋ยวตามข่าวก็คือรู้เห็นในข่าวว่าพี่ไปเขียนแล้วไปตามข่าวดู
ก็ ตามที่ข่าวเป็นใช่ไหมคะแม่
ไม่ใช่เดี๋ยวเนี้ยเนี่ยนะพวกเนี้ยนะเดี๋ยวสมองเนี่ยนะ
เดี๋ยวถ้าแม่พูดอย่างนี้ปุ๊บมันจะเป็นตามข่าวคือจริงไม่จริง
ตั้งหลักไม่ใช่ หมายถึงว่าเราก็ติดตามในหน้าข่าวเรื่องอย่างนี้ต้องให้เขาเป็นคนมาตอบเองเราไม่มีสิทธิ์มาตอบแทนใคร
ว่าหนิงก็เห็นใช่ไหมข่าวเนี้ยว่ามุกดามีข่าวกับ
แม่เห็นข่าวหรือไม่เห็นเรื่องจริงคะ
คนนี้อย่างนี้
เดี๋ยว เห็นในข่าวว่าโดนเขียนข่าวแบบนี้
แล้วแม่พอจะรู้ไหมว่ามันจริงไม่จริงยังไงแม่
ก็นี่ คือนี่จริงไม่จริงอ่ะให้เขาเป็นคนมาตอบข่าวเองหนิงยังไม่สามารถตอบแทนเด็กสมัยเนี่ย
โอเค ล่ะ
เขามีความคิดของเขาถูกป่ะ
แต่ช่วยกรองไหมคะช่วยกรองไหม
แต่
ฮะ
ช่วยสกรีน
ช่วยกรอง
ช่วยกรองไหม
ไหมสกรีนไหม
เนี่ยอันนี้ถามอย่างนี้ว่าช่วยกองไหมถ้าสมมติหนิงตอบว่าอ้อหนิงช่วยกองก็แสดงว่าเรื่องมันจริงซึ่งมันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องของมุกดา แต่ไม่ว่าใครจะเข้ามาในชีวิตเขาอ่ะเราอ่ะดูอยู่ห่างๆอยู่แล้วไม่ว่าจะใครนะไม่ใช่หมายถึงคนนี้นะเอาให้ชัดเจนนะ
แม่ยินดีกับทุกความสำเร็จใช่ไหมคะ
ยินดีมากอะไรก็ได้แค่อย่าทำให้ลูกเราเสียใจแต่ไม่ใช่หมายถึงคนนี้นะทุกคน ทุกคนและทุกลูก
แล้วคนนี้ทำให้พี่มุกดาเปลี่ยนไปยังไงบ้างคะแม่
คนนี้คือคนไหน
อะไรนะ
คนนี้ทำให้พี่มุกดาเปลี่ยนไปยังไงบ้าง
ไม่รู้เด่น แม่นี่คือเราจะเล่นแบบว่าควิกเกมกันใช่ป่ะว่าห
ใช่
นิงจะหลุดออกมาตอนไหนใช่ไหมไม่คือเอางี้นะไม่ว่าสุดท้ายอ่ะจะเป็นเข้มเป็นมุกดาเป็นเบนเป็นยูโรเป็นเปรี้ยวเป็นปูเป้หรืออีเวนต์วันนี้ลินในอนาคต
สควิดเกมว่าแม่จะตอบยังไง ซึ่งอันนี้ไม่ใช่
อ่า
สุดท้ายเขาต้องเป็นคนเลือกไม่ใช่เราเป็นคนเลือกเราก็ได้แค่ดูอยู่ห่างๆถ้า
อืม
ยังไงเราก็ดูอยู่ห่างๆแล้วก็เป็นเบาะอยู่ตรงเนี้ย
อ่า
แค่นั้นแหละ
ถ้าใช่ก็คือใช่
แต่หมายถึงว่าทุกคนใครก็ได้อย่าเจาะจงว่าใคร
คนใครก็ได้
แม่ก็คือแม่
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 อะไรนะ
ผ่านไหม
คนนี้เป็นยังไงบ้างคะแม่
เอางี้ยังไม่ได้มีเวลาไปติดตามจี้เจาะใครเพราะว่าเนี่ยเจาะต่อแล้วเนี่ยเก่งมากยังไม่ได้มีโอกาสไปจี้เจาะใครนี่ไงตอนนี้โปรเจกต์นี่ไงโปรเจกต์ใหม่ทำงานอยู่อย่าเพิ่งยังไม่จี้เจาะใคร
โปรเจกต์อะไรนะเลยยุ่งโปรเจกต์อะไรนะ
โปรเจกต์อะไรนะ
ฮะ
โปรเจกต์นะ
นี่ทำผมกับดรมาสเตอร์กับคุณมดดำอยู่นี่ไง ยุ่งเรื่องโปรเจกต์ผมอยู่ยังไม่มีเวลายุ่งเรื่องคนอื่น
อ่า
แต่ละเขาเอามาวางเพื่อ
เอาแม่เขาเอามาวาง
อ๋อนี่ค่ะ
ยังไงเนี่ย
อันนี้ค่ะมันดีมากเปิดใจใช้นะคะแล้วจะรู้ว่ามันดีมากค่ะ
ดีจังเลยอ่ะ
ไวมาก
แล้วก็สำหรับพี่ๆ
เป็นสูตรอะไรบ้างคะแม่
ไม่สำหรับพี่ๆนักข่าวทุกคนใครบทก็มากระซิบหลังบ้านนะคะ
อ๋อ
นะคะ
โอเคขอบคุณค่
โอเค
ขอบคุณค่ะ
ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ